สวัสดีครับผม วันนี้เรากลับมาที่โครง VZ อีกครั้งนะฮะ วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้ เราจะมาดูกันนะครับว่าโครง VZ เนี่ยมันมีจุดด้อยอยู่จุดหนึ่งตรงที่ว่า มันบิดตัวง่ายนะฮะ บิดตัวง่ายจะกระทบกับอะไร จะกระทบกับตัวเพลาขับนะครับ ทำให้ตัวแกนเพลาขับมีการเคลื่อนนะฮะ เพื่อณจุดนี้เราจะมีวิธีแก้กัน นะครับผม อันนี้ผมจะแกะให้ดูก่อนนะฮะ สังเกตนะครับว่า ตัวแกนมันไม่นิ่งนะฮะ เห็นไหมฮะ ทีนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ เราจะมาดามโครงกันนะฮะ ด้วยอะไร ด้วย ตัวกันชน เศษกันชนของเหลือๆของเราเนี่ยแหละครับ นี่นะฮะ ส่วนวิธีทำอย่างไรไปดูกัน ในส่วนของการตัด เศษกันชนนะครับ เราจะใส่ตรงไหน เราจะมาใส่ตรงนี้นะฮะ ตรงร่องตรงนี้นะฮะ วิธีตัดก็คือ เราก็กะระยะเอาว่า เนี่ย มันช่องมันประมาณขนาดไหนที่จะต้องตัดนะฮะ อันนี้เราก็มาลองเทียบกันดูนะครับว่าจะอยู่ระดับไหน โอเค ระดับสีขาวนะครับ สีขาวตรงนี้นะฮะ อันที่สองนะครับ ทีนี้ทำยังไงต่อ เราก็ ตัดเศษออกนะฮะ นี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะใช้เศษตัวนี้ นะครับผม นี้นะฮะ แล้วก็ใส่ยังไง ใช้แหนบนะครับ คีบนะฮะ แล้วก็ สอดนะฮะ สอดไปตรงด้านล่างตรงนี้นะฮะ ก็ ค่อยๆยัดไปนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ทีนี้ส่วนตัวเบาเพลาขับตรงนี้มันก็จะเคลื่อนยากขึ้นแล้วนะฮะ ถ้าหากว่ายัดรอบแรกไม่ได้ก็ให้ลองเอาที่เจียนะครับตะไบเจียหรืออะไรเนี่ยฮะก็ต้องตะไบไปได้เลยนะครับเพราะว่า มันอาจจะตัดแล้วมันไม่เป๊ะนะฮะ ก็ใช้ตะไบเจียเอา ส่วนร่องตรงนี้มันก็จะเคลื่อนยากขึ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมประกอบให้เสร็จเลยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเคลื่อนยากจริงไหมนะครับ มันอาจจะเห็นผลต่างไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะแต่ว่ามีผลต่อ รายละเอียดของรถถ้าเราใส่ใจมากๆเนี่ยมันก็จะมีผลนะครับในด้านความเร็วและก็ชัยชนะนะฮะ ไม่ใช่ว่าใส่ถ่านใส่เฟืองวิ่งแล้วจะชนะเสมอไปนะฮะ นี่นะฮะ การบิดตัวของขับเพลาจะยากขึ้นแล้วนะฮะเพราะว่ามีตัวดามตรงด้านในนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ